ผ่าดวงคนดังสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรากลับมากับเรื่องราวของการผ่าดวงเมืองกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ เคยพูดไปแล้วเกี่ยวกับเรื่องราวของดวงชะตาเมืองนะคะ โหรภิญโญพงษ์เจริญค่ะ นายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติ แล้วก็ยังมีคำทำนายของป้าฟองค่ะ ฟองสนานจามรจันทร์ ครั้งนี้ค่ะก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับโหรภิญโญพงษ์เจริญ ที่ทายเกี่ยวกับเรื่องราวของดวงเมืองค่ะ ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนเป็นต้นไปค่ะ ไปจนถึงธันวาคม น่าสนใจมากๆเลยค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าเมื่อวันลอยกระทงที่ผ่านมาค่ะ สิบเก้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เกิดจันทรุปราคาค่ะ มีราหูนะคะ อมดวงจันทร์นั่นแหละ ทีนี้ในด้านความเชื่อของทางด้านโหราศาสตร์เนี่ยค่ะ การที่เกิดจันทรุปราคาเนี่ย มันก็มีเรื่องราวที่ค่อนข้างสำคัญนะคะ ซึ่งก็ไปเกี่ยวกับเรื่องของดวงเมืองด้วย แน่นอนค่ะว่าโหรภิญโญพงษ์เจริญท่านก็ได้ถ่ายเรื่องราวนี้เอาไว้ แต่ว่าต้องฟังกันให้จบคลิปนะคะ เพราะว่าเราก็มีทีเด็ดของโหรท่านอื่นด้วยนะคะ ที่จะมาทำนายเรื่องราวต่างๆเหล่านี้เอาไว้นะคะ ตลอดไปจนข้ามไปนะคะ จนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วย เอาสำหรับพฤศจิกายนนะคะ ถึงธันวาคมเนี่ย โหรภิญโญพงษ์เจริญบอกว่าต้องจับตาดูให้ดีๆเชียวค่ะท่านผู้ชม เพราะว่าพฤศจิกาไปจนถึงธันวา มันจะมีเหตุการณ์บ้านเมืองที่ค่อนข้างจะว้าวุ่นเป็นอันมากเลย มีอุบัติภัย มีภัยธรรมชาติ จะเห็นว่าราหูเนี่ยอยู่ตรงราศีพฤษภ จริงๆราหูเขาก็อยู่ตรงเนี้ยมานานแล้ว แต่ว่า สิบเก้า พฤศจิกาเนี้ยมันยังไปเกิดจันทรุปราคานะคะ หรือจันทรคราสนั่นเอง ราหูอมจันทร์เนี่ยภายใต้ราศีพฤษภนี้อีกด้วยนะคะ ดังนั้นค่ะสิ่งที่เกิดขึ้นกับเมืองไทยก็คือประเทศไทยเราเนี่ยเจอปัญหาทางการเงินแน่นอนนะคะ งบประมาณการเงินของประเทศจะเสียหายครั้งใหญ่ค่ะ มีปัญหาเกี่ยวกับการค้าการเงินยุ่งยากล้มเหลว ธนาคารสถาบันการเงินจะตกอยู่ในภาวะคับขัน เกิดความผันแปรในเรื่องของรายได้ภาษีอากร แล้วก็ยังเกิดอุปราคา คำว่าอุปราคาก็คือเกิดคลาดนั่นเองนะคะ ในราศีพิจิกค่ะ ในวันที่ สี่ ธันวาคมค่ะ ซึ่งตรงตำแหน่งนั้นนะคะ ในวันนั้นเนี่ย การเกิดอุปราคาครั้งนี้อยู่ที่ภพมรณะของดวงเมืองค่ะ ก็เลยส่งผลทำให้เกิดความอับโชคแก่รัฐบาล แล้วก็ที่น่าตกใจมากนะคะ ในคำทำนายบอกว่าจะมีคนตายเป็นจำนวนมาก บุคคลสำคัญ หรือบุคคลชั้นสูงจะถึงแก่กรรม สุขภาพประชาชนเสื่อมโทรม เจ็บไข้ โรคระบาด อาชญากรรมร้ายแรง หรือเกิดความปั่นป่วนในวงการเงิน วงการเมือง เรื่องโรคระบาดเนี่ยก็จะไปเกี่ยวข้องกับดาวสามดวงนี้ค่ะ สามดวงนี้ก็คือ อันดับแรกเลย ดาวเสาร์ค่ะ ดาวเสาร์นี้หมายถึงโทษทุกข์ค่ะ โรคภัยไข้เจ็บนะคะ ซึ่งดาวอีกดวงหนึ่งค่ะ ก็คือดาวพฤหัสค่ะ ทั้งฝั่งของดาวพฤหัสเนี่ยเขาจะเป็นตัวแทนของหมอการรักษา ซึ่งในตำราเนี่ยเขาระบุว่าดาวเสาร์มนนั้นทายว่าศึกมีเกิดอันตราย วัวควายจะตายห่า จะร้อนรอดประชาทั่วกรุงศรี อันนี้เป็นคำทำนายที่นิพนธ์ของพระพุทธโฆษาจารย์นะคะ ซึ่งในช่วงนั้นเนี่ยเกิดโรคระบาดขึ้นจริงๆ เอาแน่นอนโรคระบาดตอนนี้นะคะ ถ้าหากว่าจะพูดไปเนี่ยก็ไม่ต้องทายอะไรกันเยอะอะค่ะ มันก็เป็นจังหวะของช่วงโควิด สิบเก้า นั่นเอง ต่อมาค่ะ ดาวอีกดวงหนึ่งซึ่งมีผลเกี่ยวกับเรื่องของโรคระบาดอย่างแน่นอน นั่นก็คือดาวมฤตยูนั่นเองค่ะ มฤตยูเนี่ยมันเป็นดาวตัวแทนแห่งความตายและโรคระบาด จึงทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองขึ้นค่ะ ที่สำคัญเนี่ยโคจรวิปริตแล้วก็ทำมุมสัมพันธ์ด้วยนะคะ ก็คือมฤตยูเนี่ยยังทับดวงเมืองอยู่นั่นเอง ดวงเมืองที่ราศีเมษนะคะ ซึ่งปรากฏการณ์ที่เกิดไปแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้ก็คือพฤหัสถอย เสาร์ก็ถอยมาอยู่ที่ราศีมังกรค่ะ ทำมุมฉากกับมฤตยูที่อยู่ราศีเมษนะคะ เป็นมุมขัดแย้ง มุมร้าย แล้วก็เป็นดาวใหญ่แห่งการเปลี่ยนแปลงแห่งยุคสมัย ดังนั้นค่ะ ก็เลยต้องเกิดการเปลี่ยนแปลง มีโควิด มีปัญหารุนแรงนะคะ จนกว่าดาวสามดวงนี้มันจะเดินหน้า แล้วตอนนี้ดาวพฤหัสเดินหน้าไปแล้วค่ะ ส่วนดาวเสาร์เองก็เดินหน้าเช่นกันค่ะ แต่ว่ายังเดินหน้าอยู่ในราศีเดิมนะคะ ดังนั้นสถานการณ์เนี่ยก็เริ่มคลี่คลายแล้วค่ะ แต่ว่าปัญหานะคะที่หนักๆเนี่ยก็ไปอยู่ตรงมฤตยูเนี่ยแหละค่ะที่ทับดวงเมืองนะคะ แล้วมฤตยูนี้จะออกเมื่อไหร่ ก็ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเอง ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ โหรพินโยบอกว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงมากกว่านี้อีก หากย้อนดูพระเสาร์ที่โคจรถอยหลัง ภายใต้ราศีมังกร พระเสาร์มีอัตราการโคจรหนึ่งราศีเนี่ยใช้เวลา สอง ปีครึ่ง สิบสอง ราศีใช้เวลา สามสิบ ปี ก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในรอบ สามสิบ ปีค่ะ ศึกษาจากดวงดาวย้อนไปทุกๆ สามสิบ ปีนะคะ ย้อนกลับไปเนี่ยปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ก็มีเหตุพฤษภาธมิฬ แต่เนื่องจากต่างกาลเทศะกันเหตุการณ์ก็ไม่เหมือนกัน แต่ว่าส่งผลกระทบเหมือนกันค่ะ ย้อนไปอีก สองพันห้าร้อยห้า สมัยจอมพลสฤษดิ์นะคะ ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เกิดการปฏิวัติสยามเปลี่ยนแปลงการปกครอง แล้วก็ต้องจับตาดูค่ะ มฤตยูย้ายราศีในวันที่ เจ็ด กรกฎาคม ปี หกห้า จากเมษก็จะเข้าไปสู่พฤษภ ก่อนย้ายน่าจะมีเหตุการณ์สำคัญ เนื่องจากสวนกันกับราหู ดาวใหญ่สองดวงเนี้ยสวนกันซึ่งครบวงรอบ สิบแปด ปีของราหูค่ะ ก็จะเกิดปัญหาเช่นเดียวกับเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ตอนนั้นเกิดสึนามิขึ้นนะคะ ถ้าท่านผู้ชมยังจำได้ แล้วก็ยังมีเรื่องของการ เดินขบวนค่ะ ประท้วงขับไล่รัฐบาลทักษิณก่อนที่จะมีการยึดอำนาจ ครั้งนี้นะคะ มฤตยูอยู่ที่ราศีเมษ เพิ่มพลังบาปประเคราะห์ให้แรงขึ้นค่ะ ซึ่งแถมท้ายไว้อีกด้วยว่าปี หกห้า เนี่ย นอกจากเรื่องการเมืองที่ปั่นป่วนถึงขนาดนี้แล้ว ก็จะเกิดอุบัติภัยร้ายแรงอีกด้วย ต่อมาค่ะ ดาวพฤหัสย้ายครั้งใหญ่เนี่ยนะคะ ทางด้านของโหรรัตนโกสินทร์เขาก็ออกมาทำนายด้วยเช่นกัน โหรรัตนโกสินทร์เนี่ยถ้าท่านผู้ชมยังจำได้นี่เคยสร้างปรากฏการณ์ฮือฮานะคะ ในโลกโซเชียลมาหลายครั้งแล้ว ครั้งนี้เขาออกมาพูดเกริ่นถึงดวงชะตาเมืองและชะตาโลกนะคะ เมื่อหลังลอยกระทงไปแล้วนะคะ หลังลอยกระทงก็คือเขาจับดูที่ดาวดวงนี้ค่ะ ดาวพฤหัสบดีนั่นเอง ดาวพฤหัสเนี่ยย้ายไปก่อนลอยกระทงแล้ว ย้ายในวันจันทร์ที่ แปด พฤศจิกายนค่ะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลาตอนค่ำๆนะคะ โหราศาสตร์ไทยเนี่ยก็ให้ความสำคัญกับดาวพฤหัสมาก เนื่องจากดวงเมืองไทยนะคะ ดาวอาทิตย์นั้นเป็นคู่มิตรกับดาวพฤหัส ก็เลยมีคำกล่าวไว้ค่ะว่า หากดาวทุกดวงโคจรมาเสียหมด ดาวพฤหัสดีเพียงดวงเดียวนะคะ ดวงนั้นรอดแต่หากดาวทุกๆดวงนะคะ ดีหมดเลย ดาวพฤหัสเสียเพียงดวงเดียว ดวงนั้นม้วยมรณา และดาวพฤหัสกำลังจะหลุดพ้นจากจุดที่เสื่อมมากๆ นั่นก็คือเป็นนิจนะคะ นิจนี่เป็นภาษาทางโหราศาสตร์แปลว่าเสื่อมต่ำต้อยด้อยค่านั่นเอง เป็นนิจอยู่ในราศีมังกรค่ะ ซึ่งก็หลุดพ้นละ เข้าสู่บ้านใหม่นะคะ ในราศีกุม ราศีกุมนี่คือตำแหน่งลาภะค่ะ คือโชคลาภของดวงเมือง แล้วก็ดวงโลกด้วย ปกติดาวพฤหัสโคจรหนึ่งราศีค่ะ ใช้เวลาหนึ่งปี ในรอบนี้ก็มีเวลาเหลืออีกเพียง ห้า เดือนนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด วัน หลังจาก ที่วิปริตมายาวนานเกินกว่าครึ่งปีแล้ว โหรรัตนโกสินทร์ค่ะ เขาก็ย้อนประวัติศาสตร์ด้วยเหมือนกัน เมื่อตอนที่ดาวพฤหัสโคจรเข้าราศีกุม แล้วก็ถูกครอบงำโดยมฤตยู ก็เกิดเรื่องยิ่งใหญ่ระดับโลกเพื่อบันทึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์เช่นเดียวกันค่ะอดีตค่ะในช่วง ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ถึง สี่ เมษายน สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง เหตุการณ์โลกเนี่ยมีน้ำท่วมครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของลอสแอนเจลิสค่ะ สร้างความเสียหาย หนึ่งจุดสี่สาม พันล้านดอลลาร์ ต่อมาค่ะน้ำท่วมลุ่มแม่น้ำฮวงโหประเทศจีนค่ะ มีผู้เสียชีวิตเบื้องต้น ห้าถึงเจ็ด แสนคน แล้วก็มีผู้ไร้ที่อยู่อาศัยกว่า สิบสอง ล้านคนต่อมาคือการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวยิวในคืนกระจกแตกนั่นเอง ความโหดร้ายที่ไม่อาจจินตนาการได้ ต่อมาค่ะ การเริ่มสงครามโลกในฝั่งเอเชียบูรพา สงครามจีนและญี่ปุ่นครั้งที่สอง ในส่วนของประเทศไทยนั้น ก็มีเหตุการณ์ครั้งประวัติศาสตร์เกิดขึ้นเช่นเดียวกันค่ะ คือการยุบสภาเพื่อแก้ปัญหาความขัดแย้งทางการเมือง ของรัฐบาลพญาพหลพลพยุหเสนา เรื่องต่อมาค่ะ เราได้นายกรัฐมนตรีคนที่สามก็คือจอมพลป.พิบูลสงคราม ที่ใช้ระบบเผด็จการเต็มรูป ด้วยคำขวัญยอดฮิตคือเชื่อผู้นำชาติพ้นภัย บันทึกว่าถูกลอบสังหารสองครั้ง ซัดทอดสสปากกล้าที่ชอบด่ารัฐบาลและจับมายิงเป้า เหตุการณ์ต่อมาค่ะ เปลี่ยนชื่อประเทศสยามตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สี่มาเป็นประเทศไทย แล้วสุดท้ายแล้วค่ะ โหรรัตนโกสินทร์นั้นทิ้งท้ายไว้ว่า ประวัติศาสตร์มักซ้ำรอยเดิมเสมอ ถ้าดูจากการโคจรของดวงดาวนะคะ แค่เปลี่ยนรูปแบบใหม่ ซึ่งครั้งนี้ค่ะ หลังลอยกระทงไปแล้วเนี่ย ไปจนถึงปีหน้า สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเกิดภัยธรรมชาติครั้งใหญ่ หรือจะเกิดสึนามิทางการเมือง เราก็ต้องมาคอยลุ้นกันค่ะคุณผู้ชม และการพยากรณ์นะคะ ทั้งดวงเมืองและบุคคลสำคัญนะคะ เราก็จะนำมานำเสนอกันในผ่าดวงคนดัง สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ